Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
อยากจะหาคาเฟ่แบบชิคๆนะครับ บรรยากาศดีๆ ร่มรื่นร่มรื่น แนะนำเลยครับ ให้มาที่นี่ครับ Memory House ด้านหลังก็เป็นทะเลสาบ ร้านเนี่ย ออกโทนสีขาวๆ ให้ความรู้สึกแบบสบายตานะครับ แนะนำเลยครับผมอยากให้มาเพราะว่าบรรยากาศดีร่มรื่นโอบล้อมด้วยขุนเขาด้วยภูเขาด้านหลัง แม้จะมีแดดบ้างในช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3บ่าย 4นะครับ แต่ ลมเนี่ยก็เรียกได้ว่า พัดปลิวทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นเดี๋ยวผมจะเดินไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าดื่มบ้างนะครับ แล้วก็มานั่ง ชิลๆแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ มาเลย นี่แหละครับคือเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ขนมนะครับที่ผมสั่งมาก็เหมือนที่บอกนะครับ1คูปองนะครับ50 บาทแลกได้1รายการนะครับ รายการละ50 บาท นี่ก็สั่งมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 ประมาณ 5-6 รายการนี่แหละครับผม น่ารักเนาะ เนี่ยหมี่ชมพูกับหมี่ช็อกโกแลตหมี่โกโก้ ไม่อยากกินเลย แต่ก็ต้องแบบว่าก็ต้องกินเราต้องกินโชว์ให้ทุกท่านรู้นะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
น่ารักจนกินไม่ลงเลยอ่ะ
นะครับ ไม่อยากกินน้องหมีเลยอ่ะน้องหมีน่ารักเนาะน้องหมีน่ารักเนาะ ชิมก่อน อร่อยต้องไปโดนอร่อยมากผมคาใจมากเลยว่าเนี่ย อันเนี้ยที่ปักอยู่ตรงตัวน้องหมีเนี่ย มันคือหลอดกระดาษ หรือมันคือเวเฟอร์อบกรอบแบบยี่ห้อที่เราเคยรู้กันเนี่ยครับหลอดกระดาษ เพราะถ้าเกิดเป็นเวเฟอร์อบกรอบเนี่ยมันบิดเนี่ยมันก็จะแบบโป๊ะเลยเนาะหักกันเนาะ
กรอบ
อันนี้เป็นหลอดกระดาษเพื่อทำให้ตัวน้องหมีอ่ะยังคงอยู่บนแก้ว ยังตั้งหลักอยู่บนแก้วนานๆได้กินของมันๆทีเนี่ยอร่อย ดื่มน้ำ ช็อกโกแลต สดชื่น ข้างหน้าก็มีเค้กนะครับ เป็นแมคคาเดเมียเนาะ นี่ ลองคิดดูสิ บรรยากาศแบบนี้ ชิลๆท่ามกลาง สายลม ที่แบบว่าพัดโชยไปโชยมา ได้อาหารแบบนี้โอ้โห ฟิน ฟินจริงๆอยากให้มา นะตัว Memory House <laughs> เค้กแมคคาเดเมีย อร่อย อร่อยเลยแหละ นะครับ ตัวนี้ก็คือเค้ก ใบเตยมะพร้าวนะครับ อร่อย เค้กใบเตยมะพร้าวอร่อยมาก เนาะ อาหารอร่อยอร่อยขนมอร่อยอร่อยแบบนี้ เครื่องดื่มรสชาติดี บรรยากาศที่แสนดี มาได้ครับผม Memory House อยู่บริเวณเขาเต่านะครับเลยหัวหินมานิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดื่มด่ำชมบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปครับ
เออทำไงอะ
จริงเหรอ
ตอน
ไม่หนูไม่เคยถ่าย
ถ่ายรูปสติกเกอร์กันครับ
เหมือนย้อนยุคนะ
เอาแบบไหน
อ่า
โอ้ยมีช่างภาพด้วย
มีอีกสามลูกครับสามลูก
อีกรูปหนึ่ง
อ่า
อ่ะอีกหนึ่งรูป ให้เรามองกล้องแล้วก็ภาพก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยใช่
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วรูปมาแล้ว
แล้วเอาจากไหนอะ
แล้วรูปโผล่ตรงไหน
Lady ขอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ฮะ ข้างหน้านี้ใช่ไหม
อ๋อ
กำลังโหลดรูปอยู่
มันสแกนรูปเก็บเป็นในออนไลน์ได้นะ
เอา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีบาร์โค้ดให้สแกนครับ
อ๋อเหรอสแกน
อ๋อ
โทรศัพท์เข้า
มาเก็บไว้
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่คือตู้สติกเกอร์นะนี่